พี่น้อง มาหาไต่เขียดโม่ไปทกเบ็ดครับพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยว่าจะมีตัว มีแต้มได้ พอได้ไปทกเบ็ดพรุ่งนี้เช้าบ่ เห็นแต่ว่าเห็นตัวหนึงเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตก หลังฝนตกกะ น่าจะมีดอกเขียดพี่น้อง ครับ โอ้ยบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเขียดบักกิกพี่น้องเอ้ยตัวนี้ เขียดบักกิกขายาวพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้องพอแล้ว โอ้โหสิแมบหรือสิเต้น โอ้ยเขียดตัวเมียบ่เนาะมัน ตัวเมียบ่จะคักปานใดเด้พี่น้องเอ้ยมันจะปิ้งเพิ่นเด้ โอ้ โห เห็นพี่น้อง ตัวเมียบักใหญ่เลย ตัวนี้งามอยู่พี่น้อง รุ่นนะพี่น้องทกเบ็ด รุ่นนี้ทกเบ็ดดีขนาดนี้ กำลังงามๆพี่น้อง ได้สัก10กว่าตัวเก่านะ นี่ครับ อีก10กว่าตัวนะพี่น้อง พอทกอยู่ดอกพรุ่งนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าหาใหม่แต่ว่าเขียด อยู่ไม้นี่โอ้มันแฉะพี่น้องเลย ครับผม ก็ได้พอดีทกเนาะ ครับผม เจอกันพรุ่งนี้ เช้าพี่น้อง กราบสวัสดีมายังพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาน้องนุ่ง ลูกหลานอ้ายชายเอื้อยยิ่ง พ่อตู้แม่ต้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เมิดสุขูสุคนเมิดสุหมองสุบอนครับผม พบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับสองคนหลงทาง -3 ครับผม ก็มีนัดหมายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง ที่ไปไต่เขียดตะโมนะพี่น้อง นี่นะครับผม ไปไต่เขียดอีโมมาจะทุกเบ็ดพี่น้องเอ้ย กับเบ็ดคู่ใจแต่ว่าบ่ทันได้ยักพี่น้อง เดี๋ยวจะยักใส่ดวงเบ็ดไปแล้วแต่บ่ทันได้ผูกใส่ กับเสือกครับผม ก็นัดหมายก็ว่าพรุ่งนี้เช้าเจอกันกับพี่น้อง จะมาลุ้นมาส้มน้ำกันแต่ว่าก็ได้ออกมาสวยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็สายละประมาณสัก10 โมงแล้วพี่น้องครับผมตอนนี้ ก็ว่าจะมาแต่เช้าอยู่พี่น้อง แต่ว่าหาก โอ้ ติดธุระแนวนั้นแนวนี้อยู่พี่น้องเอ้ย กะเทิงเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ อยู่ ไปเยี่ยมบ้านหลังนั้นหลังนี้ ซั่วสิได้ออกมาพี่น้องเอ้ย ไปก็บ่ได้ทั่วได้ถึงดอก แต่ว่าก็ทยอยไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปแล้วก็แบตเตอรี่ก็หมดอ่อนบัดนี้ แบตเตอรี่เหลือหน่อยพี่น้อง ก็เลยได้รอชาร์จเอาแบตเตอรี่อยู่ ครับผม เรียบร้อยพี่น้อง มัดเข้าใส่ปลายเบ็ด คันเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าคันเบ็ดก็เป็นคันเบ็ดพลาสติกพี่น้องเอ้ย คันเบ็ดไฟเบอร์ มันก็จะบ่ดีเท่ากับคันเบ็ดไม้ไผ่พี่น้อง ถ้าเป็นคันเบ็ดไม้ไผ่นี่ก็โอเค ติดปลาใหญ่เราก็บ่กังวลนะว่าจะหักหรือบ่หัก แต่ว่าอันนี้คันติดตัวใหญ่แน่ก็อยากชอบหัก แล้วก็ดึงก็ประมาณจัก 5 ขีด 6 ขีดนี่ก็ดึงบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง ก็คือเราได้ดึงเข้าขึ้นพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง บัดนี้มาไปลุ้นไปชมนำกัน ว่าจั่งใดไม้นี้ ไม้เลาะอ่าวนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศหน้าไม้ก็อยู่นี่แหละ อ่าวก็ฟากพระเจดีย์มาพี่น้อง พระเจดีย์ใหญ่หลวงปู่เมืองของตำบลลำพานพี่น้องเอ้ย หลวงปู่เมืองก็สถานที่เพิ่นก็ตั้งอยู่บ้านดงเมือง หมู่ 10 พี่น้อง ครับผม หน้าไม้ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง กลับไปลุ้นไปส้มน้ำกันลองมึงนะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีตัวมีแต้มมีความหมานบ่ผมก็เพิ่งจะมาเปิด ปีนี้ก็หาจะมาเปิด การทกเบ็ดมือนี่แหละครับเป็นครั้งแรกครับผม ว่าจะมีตัวมีแต้มมีความหมานหรือเปล่าไปลุ้นไปส้มน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับผม พี่น้องเสียบเนี่ยก็เสียบเข้าใน ตรงข้างจมูกเลยนะพี่น้อง เกี่ยวมาพี่น้องเลย แล้วก็มาพับใส่ขานี่เข้าไปพี่น้อง เอาขาคุยกันนั่งคัดธรรมาสเลยพี่น้องเลย ให้เขียดกับโม่นี่นั่งคัดธรรมาส นี่ครับผม ก็เอา สุดกันสวะกันของกันยาพี่น้อง มาเสียบเข้าปลายเบ็ดนี่พี่น้อง ครับผม นี่นะครับ ไปพี่น้องบัดนี้ ไปลองดู แต่ว่ามาฟังอยู่สักพักหนึ่งกับว่ามีเสียงป่าบอนป่าสูบดอกพี่น้อง ว่าไม้นี่จะมีป่าหรือเปล่าก็บ่รู้คือกันพี่น้องลองมึงเนาะ ครับผม พี่น้องเสียงดังตุบมันนึงอยู่ครับพี่น้อง ย้ายมาหมายใหม่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ก็เข้าหน้า บิดบ่ลง บิดบ่ลง โอ้ย บ่ติดพี่น้องเอ้ย เหยื่อจนแตกพี่น้องเอ้ย เหยื่อแตกแล้วพี่น้องเหยื่อแตกแล้ว โอ้ย ปลาวัวตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งเสียงสวบก็ได้ ย้ายหมายใหม่มาพี่น้องใกล้จะค่ำแล้วครับผม4 โมงแล้วย้ายหมายใหม่ หมายนั้นบ่มี ได้ยินเสียงสวบแล้วพี่น้องเสียงสวบแล้วกัดแล้วกัดแล้วพี่น้อง กัดแล้ว นั่น โอ้ใส่ป่นใส่ป่น ใส่ป่นพี่น้องเอ้ย ไปรอโอ้ยฟ้าลมไหลหาแต่มาเงียบนี่พี่น้องเอ้ย ลมแห้ง บ่ได้ยินเสียงปลาบ่อนปลาหยัง โยนเหยื่อก็บ่ไปบ่ได้เป้าหมายพี่น้อง โยนไปหม้องหนึงเหยื่อก็ตกไปหม้องหนึงมันล่มเนาะ บัดนี้เงียบแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใกล้จะค่ำแล้ว4 โมงกว่าแล้วพี่น้อง ลองเบิ่งเท่าใดจัก2-3แต้มนะพี่น้องเนาะตื่มกัน ครับผม เดี๋ยวเอาเป็นช็อตๆแล้วพี่น้องเนาะแบตเตอรี่เหลือหน่อยแล้วพี่น้อง แต้มสองแล้วครับ สองแล้วครับ แต้มสวยตัวนี้ แต้มสวยเลยครับ ครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง แต้ม3แล้วพี่น้องเอ้ย แต้ม3แล้วครับโอ้ตัวนี้ก็ไข่อยู่พี่น้อง ใส่งามอยู่ ครับผม งามเติบใส่ตัวนี้ก็ดี โอ้ เขาเนี่ยก็สร้างแล้วปลอดภัยแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็รุดยากไปดอกพี่น้องเลย ได้แต้มไข่2แต้มแต้มน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง3แล้วครับผม ครับเก็บก่อนครับ ครับพี่น้อง สรุปผลงานอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องสรุปผลงานอยู่ กลางทุ่งนานี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เอาขึ้นเมื่อฮอดบ้านหรอกแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผม ก็ได้3ตัว3แต้มพี่น้อง ก็มีแต้มไข่อยู่2ก็ตัวน้อยหลุดลงไปอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยได้3แต้มครับพี่น้อง พอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินแรงกินง่ายครับผมจะเฮ็ดจังไดเฮามาเปิดไม้ใหม่ ปึ้งจะมาเป็นครั้งแรกของปีครับพี่น้อง ครับผม บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ไม้สุดท้ายละค่ำแล้วจะกลับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้อง ครับผม ปลาบ่ทันได้หาวได้หยังพี่น้องเอ้ย ก็ฝนก็ตกอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ย ท้องฟ้าก็ดี สลัวสลัว ตอนนี้เพิ่นก็ว่าพายุเข้ามาจากเวียดนามพี่น้อง ครับผม พุ้นล่ะ ถ้าลุ้นกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้ปลาหลายอยู่ดอก มันตอนนี้ก็เดือน 10 แล้วพี่น้อง จักหน่อยปลาสวบน้ำไหล ปลาซ้อน้ำไหลครับผม ครับผม คนหลงทางก็บ่มีผลงานมากมายดอกพี่น้องเอ้ย มาฝากพี่ฝากน้องครับผม ก็มีผลงานอันน้อยนิดได้แค่สามตัวนี่ล่ะ สามตัวสามแต้มพี่น้องครับผม ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการรับชมครับผม คนหลงทางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เจอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีแฮงเมิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศครับพี่น้อง หรือว่า สปป.ลาวก็เหมือนกัน ขอให้มีความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะพละนะทอน สาธุ ครับผม